สวัสดีครับพบกับช่องกบอ้วนกินยังไง ชาแนล นะครับ วันนี้ มากินข้าวกับขนมครกนะครับ นะครับ กบอ้วนไปซื้อมานะครับเพิ่นว่าขนมครกไส้ทะลักนะครับ อาด ไส้ทะลักกันนะครับเขียนไว้ครับขนมครกไส้ทะลักกันว่า เออที่เป็นตาย่านนะครับ <laughs> พอเรียนนะครับว่ามันเป็นสงสัยนี่เป็นสูตรของเพิ่นละครับนะครับ อู้ไส้ทะลักอีหลีนะครับนะครับพักขนาดครับ ที่ใกล้หม่องกบอ้วนเฮ็ดงานนี่เด้อครับซื้อไว้กินยังไงครับพอดีเพิ่นมาเปิดใหม่แล้วครับมอเตอร์เซียนนะครับ นะครับเพิ่นว่า ขนมครกไส้ทะลักครับนะครับ ชุดนี้กบอ้วนก็ซื้อมา กับว่าหลายบาทเด้อครับนะครับ นะครับกินยังไงครับกินเขาวพอดีขี่รถผ่านมาเห็น กินเขาวก็แซ่บเด้อครับเพิ่นเรียกว่าขนมครกไส้ทะลักนะครับ <laughs> ไส้ทะลักกันนะครับขอนั่งดีๆกันเด้อครับ ฝากเบิ่งคลิปไปจบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดวันเพื่อเป็นกำลังใจกบวันนะครับวันนี้ไม่กินของขนมครกครับ นี่นะครับเขาห่อมาตะบันครับห่อน้อยนะครับมื้อนี้ครับ <laughs> บ่ได้ห่อใหญ่นะครับห่อน้อยๆครับ บ่ บ่ได้บ่หลายนะครับมื้อนี้สิกินนะครับลองนะครับสิซิมมันนะครับซิมมันใส่เผือกกันนะครับ เพิ่นว่าใส่เผือกนะครับนี่ครับ คือกบวันเอารวมเลยนะครับ ขนมครกไส้ทะลักครับโอ้กินแล้วไส้แตกออกมาแล้วครับ <laughs> เป็นการนะครับ นี่นะครับผมว่าได้ซิมมั้งนะครับ อืม อร่อยมันครับ นะครับกับเขาวนะครับต้องกินกับเขาวครับต้องใกล้ติแม่นะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวครับ อืม ง่ายนะครับ ว้ายอร่อยไหมครับ จับเบื้องทองนะครับจับเบื้องทองกัน <laughs> ยันใส่ทะลักนะครับ <laughs> นี่นะครับคุยแล้วนะครับนะครับใส่เผือกแล้วซิมต้องใส่ไม้กันนะครับ อันนี้คือมันใส่ ใส่นี่นะครับเนี่ยสีเขียวๆนะครับ สนใจมาซื้อได้นะครับสั่งซื้อได้อยู่หนามเพื่อนะครับมันขายอยู่หนามเพื่อครับนะครับ นะครับ นะครับ อืม อืม <laughs> ของไทยเป็นใส่แย้มครับใส่แย้มสีเขียวนะครับ อันนี้สีชมพูนะครับมานะครับ
กินข้าวแล้วมานั่ง
สีชมพูนะครับ ใส่ต่อไปสีชมพูนะครับวันนี้ครับ นี่มันนี่นะครับ ใส่ทะลักขึ้นมันไว้ดีแหละครับ นะครับ นี่นะครับ เป็นใส่ที่มันฝอยทองนะครับนะครับฝอยทองเดี๋ยวนี้เป็นแย้มสีชมพูนะครับ เหมือนเดิมครับ กินเป็นใส่เป็นใส่ไปได้ครับ อืม อืมหลายใส่แล้วครับ ใส่ต่อไปเป็นเอ้ยมันใส่ข้าวโพดนะครับ อู้ <laughs> นะครับ ใส่ข้าวโพดนะครับใส่เผือกอะไรครับนี่ครับ ฝากจอผม ใส่ต่อไปนะครับ นะครับ ใส่ยำนะครับ นะครับ บอกเลยว่าตุกใส่เนี่ยก็สุดยอดนะครับแซ่บของเพื่อนนี่เลยครับ ใส่บะทะลักนะครับ ใส่คนนะครับแต่ว่าใส่ขนมจีนโอ้ขนมครกเนี่ยใส่ทะลักแท้นะครับเนี่ยครับนะครับ ครับถ้าเพื่ออยากกินอายุหนามเพื่อได้ครับ นะครับ ตอนนี้เขียนว่าเอี่ยหมูครับ อ่าครับต้องมาเบิ่งเอาแล้วครับมีแล้วร้านเดียวแล้วครับ โอ้ยห่วงนะครับ กินครบยกไข่แล้วครับสำเร็จครับสวัสดีครับ